อ่ะครับเดี๋ยวเราลองมาลองรีวิวกันดูนะครับว่า งานเทียมนี้มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับคาบูของคลิก ว่าจะผ่านไหม พอจะรู้ชะตาชีวิตดูแล้วว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ <coughs> กล่องนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมันลุ้นกันว่าติดได้ง่ายเร่งง่าย อะไรไหมครับเดี๋ยว แป๊บเดียวนี่แหละเดี๋ยวเรารู้ ปลายทางจะไม่ตรงกันนะครับตัวนี้ที่มา จากโชคไฟฟ้าเนี่ยจะเป็น แบบนี้ <laughs> ก็มาชนกันก็ไม่เข้านะครับก็ต้องตัดปลั๊กตัวนี้ มาใส่ตรงนี้นะครับ ตัดต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองติดดูนะครับว่าเป็นยังไงกัน อ่าหลังจากใส่แล้วนะครับ ก็ติดง่ายเร่งง่าย ไม่ขึ้นนะครับ อ่าแต่สายนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ ผมก็เลยเอาสีเขียวต่อเข้ากับสีเขียว เขียวกับเขียวไอเนี้ย เขียวส้มแล้วก็สีดำก็เข้าสีเหลืองนะครับไม่รู้ตรงหรือเปล่าแต่หากว่าไม่ชัวร์จริงๆก็ หากว่าคาบูดีจริงก็ไม่จำเป็นต้องต่อก็ได้นะครับ ปลดทิ้งไปเลยนะ โชคไฟฟ้าก็จะได้ไม่ต้องทำงานหากว่าเราต่อผิดนะครับ ก็ลองคิดดูเองครับว่าจะทำยังไง ผมก็เลยเอาอย่างนี้ก็กันแล้วกันผมก็ไม่ได้ไปดูไดอะแกรมของสายการทำงานของโชคไฟฟ้าด้วยว่ามันจะมีผลต่อขี้พงขี้ผึ้งอะไรหรือเปล่าหากว่ามันผิดสายนะครับ ก็ เอามาฝากกันนะครับโดยรวมก็ราคาหลักร้อยนะครับถือว่าติดง่ายเร่งขึ้นนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้เช้ายังไม่รู้นะครับว่าจะติดง่ายไหมแต่หากว่ามันติด ติดลำบากยังไงเดี๋ยวผมจะมาแก้ไขใน รายละเอียดของคลิปนะครับที่เป็นข้อความ ให้ท่านอ่านกันอีกทีแล้วกันนะครับ หากใจช่วยกดติดตามกันหน่อยนะครับสวัสดีครับ